จะขอเอ่ยประวัตินี้ชัดเรื่องเพลงเรื่องหลวงปู่แหวนให้ฟังสักหน่อยท่านอยู่วัดดอยแม่ปัง ไม่มีข้อคอรหาท่านเป็นพระอรหันต์ขอน้อมหัตถ์นมัสการไหว้ท่านพ่ออรหัง พ่ออรหังไม่มีทางจะระเหยจิตใจก็ไม่เคย ทุราหอเช่นพระธรรมกถึกก็ยังหาลายเทศในหลวงพระองค์ทรงเสด็จไปเยี่ยมท่านนั้นหลายที เป็นองค์เหนียวองค์แน่นหลวงปู่แหวนนะองค์นี้พี่น้องที่นั่งคอยฟังตำนานของท่านอีกองค์ เนอ